สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้ The Ragnarok ครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีครับผมเปิดเซิร์ฟเป็นวันแรกนะครับใครที่ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้หรือว่าเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ถ้าใครยังเล่นไม่ได้นะครับไปดาวน์โหลดที่แอป TapTap นะครับผมก็อย่าลืมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับก็พิมพ์ชื่อเกมเข้าไปนะครับในแอป TapTap ก็จะสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้ามาเล่นได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาที่เพจก็ได้นะครับถ้าลิงก์ผมมันไม่ขึ้นนะผมกลัวที่แบบว่า YouTube มันจะสแปมลิงก์นะครับผมก็ทักมาที่เพจก็ได้เดี๋ยวผมส่งให้ละกันเอาละครับเรามาเข้าเรื่องในส่วนของไกด์ในส่วนของว่าวันแรกนะครับที่เปิดเซิร์ฟมาเนี่ยเราจะทำอย่างไรครับให้เราเนี่ยสามารถเร่งเลเวลของเราครับสี่สิบ up ขึ้นไปต้นๆเลยในช่วงวันแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไกด์ทั้งหมดเลยให้กับเพื่อนๆดูนะครับในวันนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปซึ่งเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็เล่นในส่วนของอาชีพ Hunter นั่นเองครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคาสามสิบห้าบาทครับผมสิ่งแรกเลยครับที่เราต้องทำก็คือทำ quest หลักให้มันตันไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีช่วงระยะเวลาเลเวลของมันนะครับช่วงที่เราไม่สามารถไต่เวลไปได้เราต้องไปทำเลเวลนะครับขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยทำ quest หลักได้นั่นเองนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือไปเคลียร์ quest หลักให้มันตันก่อนครับจากนั้นนะครับเราก็มาเคลียร์ในส่วนของ quest รองนะครับซึ่ง quest รองให้เรากดดูตรงนี้ก็ได้นะครับกดดูแล้วว่า quest ไหนมันได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะนะครับก็ไล่ทำกันมาเลยนะครับในส่วนของ quest รองเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะพอทำ quest รองเสร็จนะครับก็อย่าลืมนะครับต้องทำ quest ประจำวันด้วยครับซึ่ง quest ประจำวันมันจะอยู่หน้าที่สามนะครับให้เรากดมาที่ พี วี อี ก็ได้นะครับมันจะเป็น quest board ให้กับเราอยู่นะครับหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่หก quest นะครับก็มาทำ quest board ให้จบหก quest นะเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ค่อนข้างเยอะครับอย่าลืมครับไปทำ quest ที่เป็นสีม่วงแบบนี้แล้วก็สีส้มนะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยค่อนข้างเยอะเราสามารถรีฟรีได้หนึ่งครั้งสำหรับ quest board นะครับและเราสามารถนะครับกดใช้เพชรแดงได้นะครับครั้งละยี่สิบอ่ะผมไม่แนะนำละกันสำหรับในการใช้เพชรแดงนะครับผมก็คอยเวลาตรงนี้หมดแล้วมันจะรีใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเราค่อยกลับมาทำก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเร่งเลเวลมาช่วงสักพักนะครับผมช่วงนี้เนี่ยเรายังอยู่คลาสหนึ่งอยู่นะครับพอเราเร่งเลเวลมาสักพักเนี่ยช่วงที่ quest หลักมันตันนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยหนึ่งก็คือเรานะครับพอทำ quest board อะไรเสร็จหมดแล้วนะครับไปรับในส่วนของ stamina นะครับที่จะให้ อี พี คูณสองนะอย่าลืมตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะให้เรากดเข้ามานะครับผมในสัญลักษณ์แบบนี้มันจะรับได้สองช่วงนะครับอย่าลืมนะหนึ่งวันรับได้สองช่วงหกโมงเช้ากับสิบแปดนาฬิกา อย่างนี้นะครับเขาเขียนไว้นะ ตามระยะเวลาของเกาหลีนะครับในเซิร์ฟของเกาหลีนะ ถ้าเป็นเวลาไทยมันน่าจะลบหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ไปกดรับงี้แหละนะครับช่วงเช้ากับช่วงค่ำอ่ะเอางี้ละกันนะครับช่วงเช้ากับช่วงค่ำอ่ะรับตอนไหนก็ได้นะครับผมเราค่อยกดมารับ แล้วก็ไปทำการ burn stamina นะครับตรงนี้นะหรือเรายังไม่ burn ก็ได้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาเนี่ยแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปลงหอคอยตรงนี้ครับ หอคอยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะถ้าเล่นแบบฟรีๆออร์แกนิกนะก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ครับหอคอยขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยครับบางอาชีพก็จะมี damage ที่มันรุนแรงกว่าชาวบ้านแต่ถ้าเป็นสาย skill ที่ไม่ค่อยมี skill หมู่อ่ะจะไต่ได้น้อยกว่าชาวบ้านนะครับมันก็จะอยู่ประมาณช่วง สามสิบอ่ะชั้น สามสิบ นะครับผมที่เราจะไต่นะประมาณนี้นะครับพอเราไต่เนี่ยเราจะได้เหรียญนะครับเหรียญตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไปซื้อนะครับในส่วนของประดับนะครับ accessory ที่เราจะต้องเอามาใส่ก็คือไปซื้อ accessory ให้เหมาะกับ skill ที่เราใช้นะครับผมเราใช้ skill อะไรนะครับและก็เราอยากจะได้ damage ของ skill อะไรก็ไปซื้อตรงนั้นก็พยายามอ่านกันดีๆนะครับผมในส่วนของสายอาชีพแต่ละสายอาชีพนะครับมันจะบอกอยู่นะให้เราสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะบอกความสามารถของ skill นะครับผมประมาณนี้นะผมเล่น Hunter นะครับ Hunter เนี่ยที่ผมต้องใส่ผมก็ต้องไปหาตัวที่เพิ่ม damage นะครับณช่วงเริ่มต้นก็คือก็จะเป็นประดับตัวนี้นะครับซึ่งเป็นประดับที่เพิ่ม damage ตัวเดียวของสายอาชีพ Hunter นะเพราะว่ามันจะเพิ่ม skill บิดบีดนะครับให้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเหมาะกับอาชีพ Hunter ซึ่งผมไม่อยากแนะนำให้ใช้แหวนตัวนี้นะครับผมซึ่งแหวนตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเลเวลนะครับให้กับตัว Double Staff นะครับ ไปสองเลเวลอ่าเราก็ไปอัพค่า skill point นะครับให้ถึง แปด แล้วก็ไปใส่แหวนนี้มันก็จะกลายเป็น สิบ นะครับผม แต่อย่าอัพ สิบ แล้วก็ไปใส่นะ มันไม่สามารถเพิ่มจาก สิบ ไปได้เป็น สิบสอง นะครับผม แค่นี้เอง ผมแนะนำว่าให้ใส่นะครับ ให้เราเอาเหรียญหอคอยเนี่ยมาซื้อแหวนตัวนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม damage อ่าซึ่งมันจะเพิ่ม damage skill ปล่อยนกให้มันแรงมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แนะนำตรงนี้แหละให้เราซื้อมาเลยหนึ่งวงนะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเลเวลสี่สิบเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปหาก็ได้นะครับให้เราเลเวลสี่สิบก่อน แล้วเราค่อยไปหาตัวของแดงเลเวลสี่สิบมาใส่นะครับผมในช่วงของการลง dungeon นี่เลยนะครับก็จะเป็น dungeon อุปกรณ์นะครับให้เพื่อนๆดันมานะครับในชั้นสุดท้ายนะครับชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตรงนี้นะครับผมชั้นสุดท้ายนะซึ่งตรงนี้เนี่ยระบบเราก็สามารถลงได้สามครั้งนะครับแต่เราจะสามารถลงได้ทุกวันโดยเวลาตรงนี้ครับเห็นไหมครับตัวหนังสือสีแดงตรงนี้เวลาพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเขาให้เราหนึ่งครั้งนะครับผมทุกๆช่วงเวลาเลยนะครับตามนี้เลยมันจะเพิ่มเขาหนึ่งครั้งและมันสามารถเก็บสะสมได้สามครั้งเราต้องไปลงให้ให้หมดสามครั้งอ่ะแล้วค่อยมารออีกเวลาหนึ่งเราถึงจะได้โควต้าแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผม อย่าปล่อยทิ้งเวลานะตรงนี้นะมันคือดันอุปกรณ์ครับให้เราหาของแดงในช่วงเริ่มต้นได้ดีมากๆนะครับตรงนี้นะแนะนำเลยนะครับช่วงเลเวลสี่สิบนะค่อยทำนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องไปลงหอคอยเพื่อเร่งเลเวลของเราครับให้มันถึงสี่สิบพอเราถึงสี่สิบเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสสองได้และเราก็สามารถอัพ skill ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการเร่งเลเวลณช่วงเริ่มต้นนะครับยังไงทุกคนเนี่ยก็ต้องถึงอยู่แล้วนะครับถ้าเล่นฟรียังไงก็สี่สิบ up อยู่แล้วแต่ถ้าจะสี่สิบขึ้นไปสี่สิบห้านะครับเพราะหลักๆช่วงแรกนะครับต้องสี่สิบห้าเพราะสี่สิบห้าเนี่ยคือเราจำเป็นนะครับต้องได้เป็นลงดันอุปกรณ์นะครับผมตรงนี้นะดันอุปกรณ์มาจากปลดเลเวลสี่สิบห้าครับตรงนี้ครับผมหนึ่งวันเราสามารถลงได้สองครั้งครับผมไม่มีเวลาครับตรงนี้คือโควต้าวันละสองครั้งแค่นั้นเองซึ่งมันจะเป็นดันที่ดันได้อุปกรณ์แดงการันตีครับและสามารถเลือกออฟรีออฟได้ด้วยเหมือนกันครับผมซึ่งมันเป็นดันที่มีอ่าซึ่งมันเป็นดันที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเลเวลสี่สิบห้านะครับถึงจะมาได้งั้นก็แสดงว่านะครับหลักๆวันแรกเนี่ยเราต้องดันยังไงก็ได้นะครับให้ตัวเราเนี่ยไปเลเวลสี่สิบห้าให้ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ก็ตามที่ไกด์ที่ผมบอกนั่นแหละยังไงทุกคนก็ถึงอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เกี่ยวกับ วี ไอ พี นะครับแต่ณช่วงเริ่มต้นเนี่ยใครที่มีงบประมาณในการเติม วี ไอ พี นะครับตรงนี้ก็ยังไงก็ต้องเติมอยู่แล้วถ้าเป็นผมผมก็ต้องเติมอยู่แล้วนะครับถ้า Global เปิดอ่าถ้าเซิร์ฟ C เปิดมาจริงๆนะครับยังไงผมก็ต้องเติมหนึ่งก็คือได้ฉายาอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง เอ ที เค บวกมาตั้งหนึ่งร้อยอะทุกคน คือมันได้เยอะเกินนะครับผมสำหรับ วี ไอ พี นะยังไงก็ต้องเติมนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันได้ อี พี คูณสองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะอืมสำหรับ วี ไอ พี ยังไงก็ต้องถึงอยู่แล้วนะครับในวันแรกนะก็เกมนี้เนี่ยมันเหมาะ ก็คือมันไม่ได้เล่นยากครับมันเล่นง่ายมากนะครับผมเล่นง่ายมากมันส่วนใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราในการที่เราจะทำตัวแต่ถ้าเราจะเล่นฟรีนะครับก็ค่อยๆไต่มาเรื่อยๆนะครับทำอุปกรณ์ของเราและช่วงสี่สิบเนี่ยเราจะเป็นนะครับต้องไปหาอุปกรณ์แดงมาใส่ให้ได้ครับผมนั่นแหละสำคัญนะครับใครที่ดวงดีนะครับก็อาจจะได้ของแดงครบตัวเลยในหนึ่งวันนะครับก็คือตรงนี้แหละที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะแล้วถ้าใครนะครับสามารถเร่งเลเวลไปถึงห้าสิบได้เนี่ยก็สามารถลง Dungeon Party กับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปล่ากล่องแดงนะครับแล้วก็ของแดงนะครับซึ่งเป็นของที่ค่อนข้างมีคุณค่านะครับของเกมนี้มากที่สุดแล้วนะครับผมพอเราทำ quest หลักนะครับอ่าพอเราทำ quest กระดานใช่ไหมเสร็จนะครับปุ๊บหกนะครับซึ่งเราจะได้คัมภีร์มาครับซึ่งคัมภีร์เนี่ยเขาจะให้วันละห้าเล่มนะครับซึ่งห้าเล่มคืออะไรครับผมก็คือมันจะเป็น quest นี้แหละนะครับผม quest ตรงนี้นะครับเป็นได้เพชรแดงยี่สิบนะครับก็คือเป็น quest ในการล่านะครับเป็น quest ประจำวันนะในการล่าเราต้องกดคัมภีร์ทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะลงไปล่านะครับผมตรงนี้นะ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นสีฟ้านะครับพอเรากดคัมภีร์นะแต่เราต้องกดคัมภีร์ได้ครั้งละหนึ่งเล่มนะครับก็ฟาร์มให้ครบเจ็ดสิบมันจะได้ของนะครับของที่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะของของไม่ขี้เหร่นะครับผมอันเราดูของก็ได้นะครับเห็นไหมนะครับผมมันจะได้ไอเทมนี้พอเราได้ไอเทมนี้มาเรามาเปิดมันก็จะได้ของทำตัวนะครับอ่าจะมีอยู่ห้าเล่มนะครับทุกคนสำหรับคัมภีร์นี้นะในหนึ่งวันนะครับก็มาเคลียร์กันให้เสร็จนะครับต่อมาครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการปล่อยบอทนะครับเราจำเป็นต้องปล่อยบอทนะเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยโควต้าของเราก็คือเราต้องได้สมุดการ์ดหนึ่งร้อยเล่มนะครับอันนี้คือโควต้าของเกมนี้เลยนะครับถ้าใครไม่สะดวกปล่อยบอทเนี่ยจะได้การ์ดที่ค่อนข้างน้อยกว่าชาวบ้านนะครับตรงนี้นะมันจะได้สมุดการ์ดแบบนี้ครับมาหนึ่งร้อยเล่มนะครับเป็นโควต้าหนึ่งวันเลยนะครับเราก็เอามาเปิดนะเปิดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นำไปยัดคอลเลกชันนะครับการ์ดไหนที่เราสามารถยัดได้นะครับที่เราไม่ได้ใช้อะเราก็ยัดเลยนะครับเพื่อเอาค่าสถานะทางด้านขวานะครับตรงนี้นะมันได้ค่อนข้างเยอะนะ ความเก่งของเราอ่ะมันจะอยู่ที่ตรง collection card นะครับเกมภาคนี้นะพอเราได้มาทั้งหมดนะครับเราเปิดออกมาเนี่ยอ่ะการ์ดไหนที่เราใช้ก็อย่าผสมนะครับการ์ดไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยผสมอย่างนี้เลยนะครับผมผสมเลยผสมขึ้นขั้นนะครับเพื่อที่จะตามหาการ์ดที่เราใช้งานนั่นเองนะครับผมการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยถ้าเปิดเซิร์ฟ ซี มามันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งมันเป็นภาษาไทยเนาะเออมันก็อ่านง่ายนะครับอ่ะอย่างเช่นการ์ดตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้นะก็ผสมเลยแต่อย่างนี้นะครับ เอ จี อย่างนี้นะอ่าผ้าคลุม เอ จี เนี่ยผมใช้อยู่นะครับผมก็จะเก็บไว้แต่การ์ดไหนนะครับที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็เอามายัดนะครับการยัดเนี่ยซึ่งมันจะได้ค่าสถานะแบบตรงๆเลยอย่างเช่นรองเท้านะครับการ์ดนี้นะที่จะได้ Strength บวกหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ใช้ Strength นะครับถ้าเป็น Hunter นะได้ Strength กับ Vit นะครับสำหรับรองเท้านี้ถ้าเรายัดเข้าไปเราจะได้ เอ ที เค บวกหกเห็นไหมมันได้เยอะนะครับนี่ค่าสถานะทางขวาเห็นไหมมันโผล่เลยนะครับผม เอ ที เค บวกหกคือความเก่งนะครับของเกมนี้มันอยู่ที่คอลเลคชันนะครับใครสะสมคอลเลคชันได้เยอะก็คนนั้นแหละนะครับผมอ่าการไหนที่เราใช้อย่างนี้ครับผมเราก็ไปยัดนะอ่าเราจะเอา เอ จี เข้าไปแทนค่า Luck ก็ได้นะครับแต่ผมเล่น Luck ก่อนนะครับผมตรงนี้นะแล้วนะครับผม ในส่วนของช่องของอาวุธต่างๆเนี่ยมันติดไปในช่องเลยนะให้ทำเลยนะครับทำเลยนะครับตีบวกก็ตีไปเลยนะครับอัพเลเวลอุปกรณ์ก็อัพไปเลยเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยช่องทุกอย่างมันฝังเข้าไปเลยนะครับมันไม่ได้ติดไปกับอุปกรณ์นะทุกคนนะและจากนั้นนะครับถ้าใครมีงบประมาณแล้วก็ปลดช่องการ์ดได้ครับปลดเลยนะครับตรงนี้นะมันก็จะเสียนะครับเยอะอยู่หนึ่งร้อยเพชรลุงนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้นะครับในช่วงวันแรกเลยนะถ้าเราลงดันแล้วเราไม่ได้อาวุธแดงนะครับตรงนี้นะซึ่ง เราแก้ไขแบบนี้ครับผมแนะนำนะครับในเรื่องของอาวุธแดงนะผมแก้ไขอย่างนี้ครับ ให้เรานะครับเข้ามาที่ร้านค้าช็อปตรงนี้ครับเห็นสัญลักษณ์รถเข็นตรงนี้ไหมกดเข้ามาครับผมเราจะใช้เหรียญนะครับนี่เป็นเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญนี้เนี่ยเราได้จากการลงดันครับยิ่งเราลงดันเยอะมากเท่าไหร่เราก็จะเก็บเหรียญนี้ได้ครับให้เราเก็บให้ครบยี่สิบเหรียญครับผมเพื่อที่จะเอามาแลกกล่องนี้แล้วไปเลือกอาวุธแดงนะครับผมถ้ามันไม่ drop นะอันนี้คือที่สุดของที่สุดในการที่เราไม่ drop อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับเราก็เอามาแลกกล่องนี้ได้นะครับแต้มเหรียญนี้เนี่ยเราหาได้จากตรงนี้แหละครับ อ่าเราหาได้จากการลง dungeon นะครับอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับเราก็จะไปตี scorpion นะช่วงแรกๆนะครับมันก็จะตีง่ายหน่อยนะครับแต่ขึ้นมาช่วง golem อ่ะสี่สิบห้านะครับมันจะตึงๆหน่อยนะครับผมและช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับอ่าเราก็หาของแดงใส่นะครับในวันแรกเนาะ ประมาณนี้นะครับผมโอเค อันนี้เนี่ยก็จะเป็นไกด์วันแรกนะครับเร่งเลเวลยังไงให้เลเวลสูงที่สุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นต่อก่อนแล้วกันนะครับยังสนุกอยู่กับเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ถ้าใครอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ